พอได้จวดก็เว้าผิดแล้ว จักจวดซะบ่ มา ลูกสะเดาโลด กินมันเหนียวคงเหนียวขมไปเลยจ้ะ สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้ ป่นปลาค้อค่ะพี่น้อง ป่นปลาค้อกินกับสะเดาค่ะพี่น้องขอบคุณสะเดาจากพี่สาวสวิตเซอร์แลนด์แกกลับไทยก็เอามาฝากสาวเดือนจ้ะพี่น้อง เยอะมากเป็นถุงบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง แต่ข้าวเหนียวแก้มน้ำค่ะเออวันนี้มีแต่สะเดากับป่นนะจ๊ะ จะกินสะเดาเปรี้ยวๆกับป่นจ้ะวันนี้ เก่าค่ะผักสะเดามันขาว วันนี้เป็นองุ่นดองกับพี่น้องมาโลดจวด อืม องุ่นดอง ยาบำรุง อืม โอ้ยแซ่บ ป่นปลาดุกข่อยโอ้ย ป่นปลาค้อข่อยคือแซ่บ พอได้จวดก็เว้าผิดแล้ว จักจวดซะบ่ มา มันบักกอกค่ะ กอกบักแข้งบักเขือ กับ มาแบบ ลูกสะเดาโลด กินมันเหนียวคงเหนียวขมไปเลยจ้ะ อืม ไม่ต้องถาม ขม เพราะคนมักขมจะแซ่บ อืม คุยแบบ เด้อ แข้งบักเขือ ปูกับยาเขากินข้างในค่ะ ปูค่ะ
Ça ressemble aussi à un t-shirt normal, hein. C'est marqué un t-shirt normal. Nous, on, nous, on le tient. Ils avaient dessiné avec la robe, là, de,
ถ่ายรูปกับสะเดากัน ดู น้ำข้าว
C'est un peu
ข้างหลังหนูมีแล้วจ้ะ หลายเติบอยู่
Non?
เพิ่นเอามาฝากข่อยหลายหลายกับพี่น้องเออ ก็ถือใจข่อยหลายขอบพระคุณเพิ่นหลายๆจ้ะ ผู้สนับสนุนผักสะเดา
Attends, c'est le fils qui joue dans la loge. Il a pas d'eau, putain. Il
ข้างบักเขือก็แซ่บ กรอบ ไว้กับแก้ม ว่าสิพาไปกินข้างนอกเนาะ แดดดีอยู่แต่ว่า หนาวเนาะ คนหลายอย่างมา
Dans ta robe. Pas trop manger. Et t'en manges du gâteau. Avant d'avoir une grosse tête.
แก้มสิแซ่บอยู่จ้ะบ่ค่อยขมดอก ลวก ลวกพอสลบ มันปนค่ะบ่ ปนปลาค้อ ปนถ้วยหน่อย น้ำเอาเจาะ เจ้าค่ะ คุยสิแซ่บจ้ะ ลองถามถึงความขม ขมค่ะ ขมแซ่บ บนแซ่บจากบน
Bah, je pense que t'as mis dans l'eau. Si t'as mal à l'estomac, tu dors. Quand t'as
กับอะไร อืมแล้วอยู่กันครับ อืม อะไรเนี่ย หัวแม่เฮ็ดวิดีโอ ที่มันแคบค่ะเจ้าเดินก่อน นางเฮ็ด น้ำผืนน้ำดอดน้ำเฮี้ยนนะจ๊ะ ก็ยางไปยางมา
C'est chaud.
อืม มันอ่อนแล้วจ้ะเป็นมาฝากค่ะอ่อนอีกจ้ะ มันเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดมา เป็นมัดเพิ่นซื้อมาหรือเพิ่นเอาจากต้นใดบ่จ้ะ หลายสักหลายเนาะ กรอบ อืม กรอบอ่อน ส้ม หลายเติบไปจ้ะ กะเรา กินกับก้อยกับลาบจ้ะ
Je suis en train de chercher là.
ป่นเผื่อหน่อย หลายเติบแล้ว อืม
Ouais, ça c'est mieux.
แบบอาหารบ้านเขาแซ่บสุดแล้วจ้ะ บ่เบื่อ แล้วเบื่อก็ยาอืมก็บ่เบื่อ บ่เบื่อจ้ะ กินทุกมื้อแซ่บทุกมื้อ
Il a volé.
มาแต่น้อยจนเฒ่าแล้ว ไปสิเบื่อ น้องแซ่บ แต่เราก็ซุปใส่บักเกลือ
Pas les
เอาละพี่น้องจ้าเมื่อกี้ไม้สาวเดือนมีปัญหาสาวเดือนก็เลยตัดคลิปไปยันไม้บ่ดังแต่ว่าดังอยู่จ้ะเช็คแล้ว ก็อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ดีนะที่เช็คจ้ะพี่น้องจ้ะอืม สะเดากินบ่เบิดเด้อค่ะเด้อ อยู่ข้างหลังพี่ค่ะเดี๋ยวไปกินใหม่เนาะ ยังอยู่ค่ะอยู่ข้างหลังอืมบ่ได้แอบไว้นะบอกอยู่จ้ะอยู่ข้างหลัง แต่กินเท่าที่เฮาอิ่มอะค่ะอืม <laughs> พี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ้าสาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนเป็นกำลังใจจ้ะ พบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสุผู้สุขคนเด้อสวัสดีค่ะ